สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พอดีเมื่อวานมี พัสดุมาส่งนะครับ เป็นของแม่ นัทนะครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นแม่นัทไอดินนะครับเพิ่น สั่ง เพิ่นส่งมาให้บ่าวโทนเบิงน่าจะเป็นใน ไฟโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวบ่าวโทนแกะเบิงครับ เพื่อที่จะนำไปติดตั้งนะครับ นี่นะครับ เขาแพ็คมาใส่แบบ กันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ เนี่ย เก็บไว้ใส่ได้เลย กันกระแทกตัวนี้เก็บไว้ใส่ได้ครับ เป็นแบบ ชุดเล็กนะครับ มี3ชุดครับพี่น้อง เดี๋ยวลองแกะ เบิ่งครับว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ขนาดเล็กนะครับ เป็นสปอตไลท์นะครับ เป็นแบบสปอตไลท์ solar light นะครับ IP67 นะครับ นี่คืออุปกรณ์ติดตั้ง <coughs> ตัวนี้นี่ เห็นหม่องติดตั้งอยู่ ก็คือ หลังซุ้มครับ เนี่ย 3หลังเลยนะครับ มี3ชุดนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะติดตั้งไว้หลังซุ้มนะครับ ติดตั้งไว้หลังซุ้มแล้วก็ส่องไปหน้าบ้านนะครับ3ชุดเรียง ซุ้มละชุดเลยนะครับ พี่น้อง ยกเว้นซุ้มกาแฟนะครับ เพราะว่า มันจะไปไกลถนนเกินไปแล้วเวลามันส่องไปอย่ามันไปส่องใส่ รถที่เขาสวนแลนมานะครับ เอาแบบซุ้ม1ซุ้ม2ซุ้ม3นะครับให้มันส่องไปหน้าบ้านนะครับเพราะว่าฝั่งพุ่นก็มีหลอดหนึ่งนะครับส่องเข้ามานะครับฝั่งนี้ก็ให้ส่องออกไปหากันนะครับ ให้ดาบ้านมันสว่างนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวประกอบครับ เดี๋ยวจะประกอบดูนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ต่อสายเขานะครับ ไฟ แดงๆตัวนี้ก็จะติดนะครับ นี่คือ ระบบการทำงานเริ่มแล้วนะครับ ระบบการทำงานเริ่มแล้วนะครับ พี่น้องนี่หลังจากที่จับสาย เข้าใส่กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับประกอบแล้วนะครับ ชุดแรกนะครับ หาหมองติดตั้งครับ นี่เลยครับชุดแรกก็ไปหนีเลย นี่หอบฟันมาหลังหานเลยครับ นี่นะครับเป็นชุดแรกนะครับ จะแสงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยมาปรับจำมือแรกนะครับ เดี๋ยวติดตั้งไว้ให้ได้รับแสงสาดตั้งแต่ 10 โมงนะครับตอนนี้ สาดฮอดค่ำกับพอดีละ แล้วก็สิเบิ่งว่า สิได้ไฟฮอด ไฟมันสิอยู่ได้ฮอดจักโมงนะ มาชุดที่2ชุดที่3ต่อเลยครับ หลังจากที่ประกอบแล้วนะครับ3ชุดนะครับ นี่ ประกอบแล้ว เมื่อแผงได้รับแสงนะครับ ไฟสีแดงก็จะติดนะครับพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับ เป็นชุดเล็กนะครับขนาด IP67 นะครับ นี่คือ ไว้หน้าสุ่มครับไว้ถึงหลังสุ่มนะครับ2หน้าบ้าน3หลอด3ชุดนะครับ ไปติดตั้งชุดที่2กันเลย <coughs> นี่ครับพี่น้อง3แผงครับเขาก็จะติดตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็สิมาเบิ่งครับมื้อแลงว่ามันมีความร้อนหรือเปล่านะครับมันเกิดความร้อนบ่นะครับไฟสีขาวแบบนี้ ถ้าเกิดว่าส่องไปโดนๆแล้วมันมีความร้อนบ่นะครับมีผลกับ เฟืองกับหยังบ่นะครับ หรือผู้ใดมี ประสบการณ์นะครับพี่น้องก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับเราสิได้ ย้ายการติดตั้งนะครับ หรือว่าหาอหยังป้องกันใหม่นะครับแต่ว่านี่คือคร่าวๆเขาสิติดไว้แบบนี้ครับ ตอนนี้ให้มันชาร์จแบต ชาร์จไฟไปในตัวก่อนนะครับ3ชุดนะครับ3สุม ส่องออกหน้าบ้านทั้งหมดครับ นี่ ครับ นี่ ตัวนี้เป็นแผงเก่านะครับไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเก็บเลย ตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นแผงที่ใส่พัดลมนะครับ นี่พัดลมตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นแผงล่าสุดนะครับเป็นแผงของไฟชุดนี้นะครับ นี่คือ ไอ ชุด ไฟโซลาร์เซลล์นะครับชุด ไฟโซลาร์เซลล์ชุดเล็กนะครับที่ แม่นัสไอดินนะครับ สั่งมาให้นะครับพี่น้องสั่ง จากเพจ Facebook นี่แหละครับมาให้ ชุดละ น่าจะ140กว่าบาทนี่แหละครับราคานะครับ เพราะว่าตามขนาดแล้วก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าต้องมาเบิ่งครับพี่น้องว่ามื้อแลง แสง สี สว่างขนาดใดแล้วก็ ไอ สิอยู่ได้ด้นขนาดใดนะครับ บางที่เขาอาจจะได้ย้าย จากหมองนี้ มาไว้ หน้าบ้านนี่ก็ได้เอาติดไว้ ตาม หลังคานี่นะครับ แล้วก็บ่ต้องเปิดไฟชุด นี่นะครับ ประหยัดไฟไปได้นะครับ แล้วก็ อาจสิ ปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปเรื่อยนะครับ ตามความเหมาะสม รอเบิ่งว่าแสงมันจะให้เราเยอะขนาดไหนนะครับ เราจะค่อย ขยับโยกย้ายที่หลังนะครับ ก็ขอบคุณแม่นัทนะครับแม่นัทไอดินนะครับ ขอบคุณในความฮักความแพง ที่มีให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบคุณ ที่พ่อฮักแม่ฮักทุกท่านนะครับ คอยสนับสนุนคอย support น้อง ตลอดนะครับ ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานรถตู้ในเด้อครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะขอให้พ่อฮักแม่ฮักทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมากินบ่บกจกบ่ลงครับ มีโชคมีลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกที่ทุกทางเนาะครับพี่น้อง กะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องอิงเพชรบ้านแพงกลับไปทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอเมยวดีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปเป็นกำลังแรงใจกันได้ครับมื้ออื่นครับ ทางทีมงานสาวน้อยกะสีมาทำการแสดงอยู่ที่ บ้านขุมคำนะครับตำบล ขุมคำบ่ อำเภอวังหินนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นงานหอมแดงครับ งานหอมแดงขุมคำนะครับ อ่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ